สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ ต้มกล้วยดิบโรยน้ำตาลทรายแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะกล้วยนี่นะคะ เราจะกล้วยขนาดนี้นะคะ ดิบๆหน่อยนะคะ แต่ดิบไม่มากนะคะ เราต้มแล้วเราก็จะมาโรยด้วยน้ำตาลทรายแดงเพื่อสุขภาพนะคะ กล้วยนี่มีวิตามินมาก วิตามินสูงเลยนะคะ เราจะเอากล้วยนี้หั่นนะคะ เป็นลูกๆใส่ไปนะคะ ต้มไปในนี้นะคะ เราก็มีนะคะน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราจะโรยนะคะ เรากินแบบธรรมชาตินะคะ อันนี้เปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะมีกล้วยอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้กล้วย น้ำเดือดกล้วยสุกนะคะ เราก็จะเอามาต้มแล้วนะคะ เราก็จะเอามาทับ แล้วก็มาโรยด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราจะทำแบบว่าธรรมชาตินะคะทำแบบว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะนะคะ ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องอะไรเราใช้ว่า น้ำตาลทรายแดงที่นี่ก็มีวิตามินนะคะเอาโรยนิดๆหน่อยๆนะคะ ความหวานของกล้วยเขามีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะน้ำเดือดแล้วเราค่อย ให้สุกนะคะ ต้มให้สุกก่อน เดี๋ยวเรามาโรยด้วย น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะวัตถุดิบเรามีอะไรไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ มีพอประมาณแค่นี้นะคะ ที่เห็นกินง่ายๆไอ้นี่เป็นกล้วยบ้านนะคะ กล้วยสวนที่บ้านกล้วยสวนบ้านนะคะ บ้านข้างบ้านเขาให้มานะคะ เนี่ย นะครับกล้วยเล็กนะคะ เขาให้มาเขาแบบเป็นครึ่งนะคะ เป็นต้นกล้วยนะคะก็ ลูกไม่ใหญ่นะคะ ต้นกล้วยลูกเล็กนะคะ เพราะเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กนะคะ ไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาตักแช่ไว้ในนี้นะคะ ในกระมังนี้ แช่ในกระมังนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องหน่อยค่ะ นี่นะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ เราเปิดอันนี้ดูนะคะ ยังไม่เดือดพอนะคะ ค่ะให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็มาแช่ในน้ำเย็นนะคะ เพราะร้อนนะคะ แล้วเราก็ ทับด้วยทั้งเปลือกเลยนะคะ เราใช้ทับเราจะไม่หั่นเป็นชิ้นนะคะมาโรยไม่ต้อง มาโรยนะคะ หวานนะคะ ไม่ต้องใส่มะพร้าวนะคะ เราโรยด้วยน้ำตาลทรายแดงไม่ต้องใส่มะพร้าว นี่น้ำเดือดนะคะ ให้เดือดเดือดไปเลยจ้ะ เพราะกล้วยก็เป็นกล้วยดิบนะคะ ก็หำๆหน่อยนะคะ เอามาทำ เดือดแล้วค่ะน้ำก็เดือด มากแล้วนะจ๊ะ เดือดเลยนะคะ เป็นกล้วยดิบเห็นไหมคะเนี่ย กล้วยดิบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทับกันเลยนะคะเราไม่มีอะไรทับก็ค่ะใช้เนี่ยค่ะเขียงอ่ะ เขียงใหญ่เขียงเล็กนะคะ เดี๋ยวเราแช่ลงไปในน้ำแล้วก็เมนูกล้วยน้ำว้านี่ก็ทำได้หลายอย่างจะเอาไปทำเป็นกล้วยทอดก็ได้กล้วยเชื่อมก็ได้กล้วยทับนะคะกล้วยต้มนะคะ กล้วยต้มดิบนะคะโรยน้ำตาลทรายแดงก็เรียกว่ากล้วยต้มดิบโรยน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่ค่ะเดือดมากแล้วนะคะ ให้สุกอีกนิดนึงจ้ะ สุกอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะมันก็สุก อันนี้นะคะ ร้อนๆจ้ะเดี๋ยวเราจะตักบางส่วน ลงไปในน้ำให้เขาเย็นก่อนนะคะ นี่นะคะ ถ้าไม่เย็นแล้วมันจะทำให้เขาเย็นนะคะเราใช้น้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะน้ำเย็นเดี๋ยวเราใช้มาทับนะคะ ใช้ทับไปใช้น้ำเย็นก่อน ค่ะน้องหมาเห่าอีกแล้วค่ะ เห็นใครผ่านหน้าบ้านไม่ได้ก็เห่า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 นะคะขออภัยด้วยนะคะน้องหมาเห่า รถจอดหน้าบ้านก็ไม่ได้ วันไหนถ้าทำคลิปนี้น้องหมาเห่าก็หมายถึงว่าเขานอนหลับ นะคะลูกชายนอนหลับ น้องหมานี่กินเก่งมากต้มตับนะคะคลุกกับข้าวหรือหมูนะคะ ให้เขาว่าหมาตัวใหญ่ อันนี้เราปิดแก๊สไว้ได้เลยนะคะพอแล้วนะคะ เราก็จะเอามาทำแล้วนะคะเราก็จะเอานี่นะคะ แช่ไปในน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทับนะคะ เอาหม้อออกก่อนนะ แล้วเราก็ จะมาทำให้เห็นนะคะให้เขาเย็นก่อนเขายังร้อนเลยค่ะ ถ้าร้อนแล้วมันหยิบยาก นะคะหยิบยากมากนะเดี๋ยวน้ำร้อนไป ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยนะคะเดี๋ยวเราก็ มาทำกันได้เลยจ้ะ นี่นะครับ กล้วยนี้นะคะ ทำกินแล้วอร่อยนะคะแล้วก็ดัดแปลงไปเนาะเอาเป็นโรยน้ำตาลกล้วยดิบนะคะนี่กล้วยดิบนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดหัวตัดท้ายนี่นะคะ นี่นะคะโรยน้ำตาลใส่แดงกินให้อิ่มไปเลย นี่นะคะเราใช้วิธี ง่ายๆของเรานะคะ อ๋อที่เก็บฝาเป็นชิ้นๆนะคะ เพราะเป็นกล้วยดิบนะคะ กล้วยดิบกินอร่อยไม่ขวาดนะคะจะหวาน เราไม่โรยเราไม่ทำน้ำเชื่อมนะคะเราจะโรยด้วยน้ำตาลทรายแดงแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆสำหรับเรานะนี่นะคะ ค่ะแล้วเราก็มาตัดนะคะ ทำไปเลยนะคะ ทีละอันนะคะ กล้วยน้ำว้าเรากล้วยน้ำว้าเราทำได้หลายแบบนะ แล้วแต่ว่าคิดค้นว่าจะทำแบบไหนดีนะคะเพราะว่ากล้วยนี่เขามีรสหวานของเขาอยู่แล้วนะคะโรยน้ำตาลไปหน่อยก็ทำให้ รสดีขึ้นนะคะกลมกล่อมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนี่นะคะของอ้อยนี่แบบน้ำตาลทรายแดงแบบละเอียดนะคะอันนี้น้าส้มแกะเปลือกไปแล้วนะคะ ถ้าแกะเปลือกนะคะมันจะ ทับยากหน่อยนะต้องเอาทั้งเปลือก ต้องเอาทั้งเปลือกนะคะ ค่ะได้แล้ว นี่นะคะทีนี้เราต้องเอาทั้งเปลือกนะคะ หั่นตูดหั่นท้ายนะคะ นี่นะคะ เขาจะลื่นนะคะ ได้แล้ว เสร็จ ทับนี่นะคะ แล้วก็ทับไปเลยจ้ะ ทับแบบนี้แล้วโรยน้ำตาลทรายนะคะใส่แดงไป นี่ค่ะ ใช้แรงหน่อยนะคะ กล้วยดิบนะคะ ถ้ากล้วยสุกแล้วมันทับไม่ได้มันจะเละ กินแบบง่ายๆนะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่มีอะไรก็ต้ม กล้วยนะคะทำเป็นขนมไม่ต้องใช้แป้งไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ เอาแบบง่ายๆมาทำนะคะ ทำแบบง่ายๆจ้ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราโรยน้ำตาล โรยน้ำตาลทรายแดง นี่นะคะ เราจะโรยแบบนี้เลยจ้ะให้อยู่เป็นกลุ่ม อร่อยกล้วยดิบนะคะไม่ดิบมากนะคะ เอามาทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราโรยน้ำตาล เหลืออันสุดท้ายแล้ว เหลืออันสุดท้ายนะคะ กินง่ายๆนะคะกล้วย เนี่ยเสร็จแล้วจ้ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอานี้ตั้งหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะนี่เป็นเปลือก แล้วเราโรยด้วยน้ำตาลนะคะ ทำให้ละเอียดนะคะน้ำตาลนี่จะเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะอย่างละเอียดนะคะไม่ใช่เป็นน้ำตาลแบบ ทรายขาวนะคะน้ำตาลทรายแดงอย่างละเอียดนะคะ ที่เขาทำกินกับ น้ำขิงน้ำอะไรนะคะหรือเฉาก๊วยดำๆก็ใส่น้ำตาลนี่แหละค่ะ ค่ะโรยแบบนี้เลยนะคะ เมนูกล้วยน้ำว้าต้มดิบโรยน้ำตาลทรายแดงนะคะให้อร่อยอร่อย จะได้ขนมน่ารับประทาน นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าต้มดิบโรยน้ำตาลทรายแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ